หนูชอบนอนทำสมาธิแบบลุงสอนค่ะ ไม่ปวดหลัง หลับไปเลยค่ะ ตื่นมาก็รู้สึกสบายดีค่ะสาธุและหนูก็ เอาน้ำที่เอามา ตั้งรับพลังงานบริสุทธิ์จากลุงให้ลูกและสามีได้ดื่มกินนะครับ เรื่องน้ำนี่นะครับผมว่านะถ้าฟังไปด้วยเนี่ยเนี่ย เหน็บจักแร้ไปอย่างเงี้ยโอเคไหมครับ โอเคไหมอย่างเงี้ยเออเหน็บไว้อย่างเงี้ยหนีบลุงจะบอกว่าหนีบใช่ไหม หรือใช้หว่างขาหนีบก็ได้ไปอะไรไปแล้วโถ่คำว่าหนีบ แค่นี้เอง ให้มันอยู่ในบรรยากาศที่เราอยู่ต่อกันหน้ากันระหว่าง real time เนี่ยครับ แค่นี้เองมันก็มันก็จะซึมซับได้เองนะครับเรื่องน้ำโอเคนะ นะ นอนกอดกันได้ซ้ำไปน้ำขวดเป็นขวดนะ มันใช้เทคนิคนิดๆหน่อยๆให้เองนะครับมันได้จริงๆนะฮะโอเคนะ ก็ยินดีด้วยครับคุณแพงนะฮะอ่ะหมดไป ไม่มีใครถามอีกแล้วเลยเชียร์เชียร์ ลุงก็มันนะ ยี่สิบสองนาฬิกากับอีกเจ็ดนาทีแปลว่าสี่ทุ่มเจ็ดนาทีเวลากรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์มหินทราดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ ยม มาบาล เจ้าขา ทำไมถึงไปถึงยมบาล เพราะ ปัจจุบันกรุงเทพ เดี๋ยวก็เดินทะเลาะเบาะแว้งกันเดี๋ยวก็เสื้อสีนั้นสีนี้มาทะเลาะกัน ขอเถอะครับไม่ไม่มีใครไม่รู้หรอกครับว่า นะคนที่ออกตัวไปเป็นเสื้อสีนู้นสีนี้นะครับ ยังไงก็สู้หลากสีไม่ได้หรอกนะนะบอกเถอะครับ หลากสีก็เหนือกว่าแน่นอนเยอะกว่าแน่เงี้ย นะนะขอเถอะครับ ผมจะรู้เรื่องพวกนี้เอางี้ดีกว่า อย่าเลยอย่าแสดงอะไรครับนะมันไม่ดีหรอก นะ อย่าไปดีไม่ดีเป็นเครื่องมือใครต่อใครก็ไม่รู้หรอกครับนะนะนะ คนบ้านเมืองเรานี่มันก็ต้องอยู่ด้วยกันนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็มากด้วย โทษกันเป็นเครื่องมือคนนั้นคนนี้บอกให้ก็ได้ แค่นี้ไม่ต้องเอาอะไรมาหารเลยครับตีแตกตัดตกหมดละลุงนี่จริงๆจะพูดไม่พูดต่างหากละก็ขอร้องกันเอาไว้นะครับ ขอร้องนะครับ นะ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  ประวัติศาสตร์เรื่องของสีมันก็ผ่านกันมาเยอะแยะแล้ว ยังให้มีอีกเหรือยังให้ประวัติอยากให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยได้ไงกัน พอแล้วออกมาเป็นสีเนี่ยครับพอแล้วครับหลากสีนี่จะอยู่ด้วยกันได้ กลุ่มเป็นสีเนี่ย จะอยู่ยากเชื่อแต่ครับ เชื่อเชื่อลุงนะครับ สัญลักษณ์พวกนี้นะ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 แทนที่จะดีมันไม่ดีนะครับ นะฝากเอาไว้ด้วยความเคารพอย่างยิ่งทุกๆท่านนะครับ ความรักความพึงพอใจ ความเชื่อมั่นเชื่อถือศรัทธา เอาไว้ในขั้วหัวใจ ไม่ต้องให้ใครรู้ไม่ต้องมาแสดงออกยิ่งแสดงออกมันยิ่งได้รับเป็นทางตรงข้ามหมดเชื่อลุงเถอะครับ นะตอนนี้ให้เชื่อแล้วตอนนี้ <laughs> ลุงก็เจ็ดสิบหกปีแล้วนะเชียร์นะเชียร์ ไม่มีประโยชน์หรอกเชื่อเถอะครับ <laughs> นะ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  มันยิ่งเป็นเป้า เป้าเป้าอะไร ยุคก่อนเขาเรียกว่าเป้ากระสุนตก <laughs> ตอนนี้เขาเรียกว่าทัวร์ลง เป้าทัวร์ลงโอเคไหมครับ ยิ่งหนักยิ่งคนเด่นๆในสังคมออกมามาใส่เสื้อที่ว่าเนี่ยครับเสื้อสีอะไรก็สวยแต่ ยิ่งเละ รับรองโอ้โหมาดีๆนะมาสวมเสื้อเท่านั้นเองเป๊ะคนละเรื่องเลยครับคนละมิติเพราะนั้นงั้นคำว่าอุดมการณ์ห้ามพูด เนี่ย อุดมการณ์อย่าพูดนะนะนะมันใช้ไม่ได้หรอกทุกยุคทุกสมัยอุดมการณ์เชื่อเถอะครับ ไม่มี ไม่มีมีแต่วาทกรรมนะครับพวกนั้นนะมันเป็นภาษาวาทกรรมหมดแล้วทุกวันนี้ นะฝั่งขวาพูดก็ โจมตีฝั่งซ้ายซ้ายพูดกับขวาแล้วกลางอยู่ไหนครับทีนี้อ่า ลุงก็เชื่อว่าลุงอยู่ตรงกลางนะพี่นะ <laughs> เชื่อมั่นเชื่อมั่นเชื่อมั่น ก็แจ้งให้ทราบทั้งสองด้านนั่นนะครับที่ว่าเนี่ย นะ ช่วยเร่งสามสหายช่วยทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองด้วยครับ <laughs>